อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบผมในเกม PoKe SaGa part ที่อะไรวะ part ที่สี่เออใช่ part ที่สี่ครับ อ่าวันนี้ ก็คงจะรู้ๆกันอยู่ว่าจะทำอะไรก็มาหน้านี้ก็ต้องมาจับโปเกมอนนะ เดี๋ยว วันนี้จะมาจับทั้งธรรมดาแล้วก็ระดับสูงเลย เดี๋ยวเริ่มจากธรรมดาก่อนเลย จะจับไป up level ไปตีบวก ไป อืม อืม ไม่ไม่ไม่เจอตัวอะไรเลย ปูปู เนี่ยเนี่ย จับปูดีกว่า เอาระเบิดไป เอาไปกินก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไป จะได้ไหมได้ไหมได้ไหม เยสได้ได้ได้โอเค ไปต่อเลย เฮ้ย what what the fuck ไม่เป็นไร อืม โยนอีกทีนี่ มีหนีแน่โอเค โอเค มีอะไรอีกไหมอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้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 นี่ โอเค อืม โอเคหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน ได้แน่นอนนะผู้ชม ได้แน่นอนนะผู้ชม What the fuck Yeah โอเคคราวนี้จับไม่พลาดเลย โอเค หลังจากจับธรรมดาเสร็จแล้วก็ มาจับระดับสูงกันต่อเลย ไป let's go ได้ตั๋วทั้งสามใบ ใช้วันละใบพอ มันเปลือง มีตัวอะไรดีๆไหมน้อ อืมไม่เอา โปเกมอนไปไหนหมด เฮ้ย เฮ้ย ตัวสีชมพู จะยืนซ้อนกันทำไมมันน่ะ ไม่เอา เฮ้ย ปู ปูร่างสองปะ น่าจะใช่นะ นี่ผมมาจับระดับสูงครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่แตกก็บ้าแล้ว มา ตัวนี้ ไปกินก่อน เอาระเบิดนี้ไปด้วย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ว่ะ จะได้ไหมเนี่ย ผมว่าเฟลว่ะ โอ้โห โอ้โห เสีย เสียป้าใบหนึ่งเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ อ่า คราวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค โคตรเฟล มาจับธรรมดาต่อดีกว่า จับยัดใส่ตัวแม่งโอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นี่ปาโทรศัพท์ทิ้ง โอเค ไปต่อเลย ตัวนี้ ตัวนี้เขาว่า เขาว่ากันว่ามันให้เลเวลเยอะดี น่าจะประมาณสี่สิบอะ ลองจับไปดูอืม เรียบร้อย หยิบจับอีกครั้งหนึ่ง ตัวอะไรดี นี่เลย สาม อุ้ย เกือบ เกือบ อีกนิดเดียว <laughs> โห หวาดเสียวมากเมื่อกี้ โอเค จับหมดแล้ว เราก็ไปอัพ จับใส่ตัวละครอะไรเลยดีกว่า อยู่ไหนนี่ โอเค เดี๋ยวมาใส่ให้ลิซาดอนนะฮะ ได้หน่อยเดียว นี่ดีกว่าให้ลูเกียดีกว่าเชฟ นี่ฮะให้สี่สิบจริงๆเลยตัวนี้ โอเคใส่ให้ลูเกียไปเลย เรียบร้อยเพิ่มมาหนึ่งพันเยี่ยม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ อืมแค่นี้แหละ มาจับโปเกมอนระดับสูงโคตรเฟลอะ คือของผมไม่ค่อยมีไง เดี๋ยวคราวหน้าผมมีของผมมีอะไรเดี๋ยวผมนะจะมาจับให้ดูอีกรอบหนึ่งครั้งนี้เซฟเฟลมากเลย ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย